สวัสดีครับร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว 34 แรงครับผม รถเพิ่งมาถึงครับ ตัวนี้เป็น L 3408 DT จดทะเบียนปี 51 ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ เพิ่งมาถึงตะกี้นี่ครับผมรีวิวให้ดูก่อนครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัว รถเก็บสีมาทั้งคันนะครับผม รถทำสีมาทั้งคัน เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม ช่วงล่างแห้งครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผม แล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นตราช้างเป็นผาน6ครับผม เลขไมล์อยู่ 2,545 ชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายนะครับผม แต่ว่าแบตอ่อนหน่อย เครื่องดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ เครื่องแจ๋วๆครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับ ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลครับผม ห่างสามแยกหนองงูเหลือม3กิโล ห่างสี่แยกวันจันทร์7กิโลครับ ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ